นิยมนิยมในเมื่อทางสู่มือก็ลือลือแล้วลือแล้วอยู่เรื่องละมาใดก็ดังปอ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 งกับโขงนั่นแม่นาไผ่กะซางกะซางได้ยินเสียงอุ่นเรือนลำแบบสุดเสน่ห์ เสน่ห์เสียงน้อยเสียงใหญ่ไปมาลำใส ลำใสจะหน้าปากคอโบปัดที่โทษคือลำดีกะดอบอให้พ่อมาลำสาลำลืออย่างกระดังวือวือ วือวือกับปานน้ำดวงดีนี่ละแม่ละแม่อยู่เรื่องโตจริงลำไปสุดสวิง สวิงโตเก่งแท้แท้บอกเคยแพ้ไปลำใส่ไผ่ไผ่ลำกะไข่ขึ้นหน้ายงยงลำกะบอกพี่องค์พี่องค์กะเทิงยิ้มเทิงหัวไม่อยากเป็นผัวก็หาเงินมาแต่งพี่เจ้าพี่เจ้าพี่ก็บ่แพงดอกอาย ดอกอายก็150,000ปลายคนนี่ละ นี่ละคนกะบอกกีฬา กีฬารูปร่างผิวขาวตั้งแต่นางเป็นสาวไก่ดีทางกูโตของไผ่กับผิวเนียนกันไข่โตของไผ่กับผิวเนียนกันไข่ผู้ใดเห็นอยากได้ อยากได้ก็ไปไว้เห็นเมียวันนี้ละวันนี้สิเอาสาม ได้สามได้ใจอยากได้สองมันหน่อยนะแม่เนาะ วันนี้ละโอ้ก็มีแต่พูดหน่อยๆเป็นตาหักแค่นี้เคยพ่อของใหญ่ปฏิสิพ่อของหน่อย ทีนี้ก็เก่าอยู่เลยเนาะพ่อเห็นเสียดายเด้
แนวไก่แจ้มันเฮ็ดดี
จังสันบ่น้อง ตีตับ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 เลยเลยเนาะ <laughs> แม่นบ่เสียเปิด คนหน่อยมันเฮ็ดดี คนสั้นๆคอรอแอวยอเจ้าดีเขาว่า เนาะแม่เนาะ คนนี้ละกับบ่ดำบ่เตีย บ่เตียกำเกิงพอดีกันทั้งลำกันทั้งลำก็บ่มีบันตีเสียงตันแมงง่วงลำทั้งน้องก็แม่แฟนท้องแฟนจังหวะโยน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 แล้วคนฟังก็บ่ม่วนถูกของนางก็บ่พร้อมบ่อ้วน บ่อ้วนก็บ่ด่างเพิ่นดีตั้งแต่กี้ แต่กี้ก็ของแข็งแพ้วเผาตั้งแต่นางเป็นสาวเก่าดีทางกูแต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันละไกลไปนะ ไปหน้าผู้ไหนตามมันก็ยังน้องก็คอหลีกซ้ำ อีกแล้วผู้นี้ ต้องดึงตึงเล่งตึงอะไรเตึงเล่งตึงตึงเล่งตึงอะไรตึงเล่งตึงผัวดึงน้ำแม่ลูกดึงน้ำแม่กับผัวดึงทางนี้ ผัวหน่อยผัวหน่อย ดึงทางนี้ ทางนี้ก็น้องข่อยจังแต่อายุแก่ขนาเหี่ยวไปนำฟังเสียงลำพบกันสาวซ้ำน้อยไอ้โตของข่อยอยู่เล่นละลำเก่งเต้นเล่งเต้นเล่งเต้เล่งเต้นเต้นเล่งเต้นเล่งเต้เล่งเต้นไทยสิสิงบ่ยาน บ่ยานทหารแล้วจังมานี่ละป้านี่ละป้าเขาว่าหมอลำนี่ละอีอุ่นเรือนอุ่นเรือนให้เธอจำไปแน่แล้วมาตั้งแต่นี่อายุยังเยาว์เลี้ยงน้ำเจ้าแม่ต้องเป็นแม่เลี้ยงน้ำเจ้าแม่ต้องเป็นแม่นางเด็กก่อนแต่เข้ากันเอามาเจ้าแม่คิงติ้งลิงติงอะลิงตีลิงติงติงลิงติงอะลิงตีลิงติงเอาความจริงออกไปแพ้ให้พ่อแม่พี่น้อง พี่น้องก็พ่อหูเรื่องจริงเรื่องจริงก็พ่อหูเรื่องจริง เป็นลูกศิษย์หลาคุณแม่ทองแปนพันบุบานะคะ มื่อนี้มาฝากเนื้อฝากตัวฝากเสียงร้องเสียงลำอ้ายฝากทั้งเนื้อฝากทั้งตัวเบิ่งแน่งเอาเด้อ อ่ะ ค่ะเอาสอยสอยสอยแล้วก็บ้างเด้สอยสอยนกแต่แต่บินข้ามปลายตาลเนาะแม่เนาะผู้ใดเป็นเบาหวานก็เฮ็ดยามมื้อเช้าเด้อ ผู้ใดเป็นโรคเกาต์คือบักนี้ให้เฮ็ดยามมื้อแลง ถ้าผู้ใดสุขภาพแข็งแรงคือสองนอนี่เฮ็ดยามใดก็ได้จังซี่ก็ว่าสอยสละละลา ขอบคุณค่ะ
เพิ่นว่าฝากเนื้อฝากโต ฝากผีไปนำเลยเด้อ
เอาอยู่บ่คะเห็นว่าเฒ่าๆจังซี่แล้วบ่มีหีน้ำมกเนี่ย เว้าได้อยู่นะแม่เนาะบ่เป็นบัด <laughs> ว้ายลำบ่สู้ข่อยสีเอาโดดเด้ข่อยสีเอาสีเอาสีเอาโดดเด้ สามข่อยก็บ่ย่าน ข่อยเล็กน้อยข่อยก็บ่ย่าน ข่อยผู้ใหญ่จังซี่จังซี่ข่อยก็บ่ย่านจังซี่ข่อยก็บ่ย่านข่อยจังซี่สิบ่ย่านข่อยย่านแต่ข่อยบ่แข็ง แม่นอยู่บ่เอื้อย คือสิคือกันกับฟังไทยอยู่เนาะ ข่อยผู้ใดก็บ่ย่านข่อยใหญ่ๆข่อยน้อยๆข่อยเจ้าข่อยนายข่อยก็บ่ย่านข่อยย่านแต่ข่อยบ่แข็งข่อยอ่อนแอแลข่อยสิเตะกินใส่ฝา เสียวดอกนี้แม่จะกล้าหยอกมัน มันเตะประกอบข่อยอยังมัดมือ อ่ะกบาดขออภัยเด้อแต่ผิดพลาดทางประการใดนะแม่เนาะ
เอาตบมือแน่พี่น้องตบมือเพิ่นแน่ โอ้ย ได้ยินแต่ชื่อบ่ทันเห็นหน้าจักเทื่อ ได้ยินแต่ชื่อ คอยหันบ่แม่นลูกศิษย์แม่เฒ่าทองแปนดอกหากเบิ่งเล่าซุมื้อซุมื้อ <laughs> พอได้เบิ่งเพราะว่ามัก ข่อยมักแห้งตัวแล้วว่าข่อยเด็กหน่อยผู้ใหญ่เขาก็บ่ย้านย้านแต่ข่อยบ่แข็งอันข่อยบ่แข็งมีแต่ข่อยหมอลำสมปองเท่านั้นแหล้ว
มันบ่แข็งก็สิใส่น้ำกอกเอาดอก เอาเข้าซ่องฟิต